ขณะที่สถานการณ์ของการระบาดไวรัสดังกล่าวก็ส่งผลให้จำนวนประชาชนที่ไป ให้บริจาคนะคะโลหิตในพื้นที่ต่างๆก็พบว่ามีจำนวนที่น้อยลง ซึ่งวิกฤตของไวรัส COVID-19 ที่ส่งผลกระทบต่อการบริจาคโลหิตนะคะทำให้ช่วงนี้เนี่ยพบว่ามีประชาชนค่ะเข้าไปบริจาคโลหิตกันอย่างน้อยมากนะคะและก็ไม่เพียงพอทำให้ทางศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยออกมาวิงวอนคนไทยค่ะให้ช่วยกันออกมาบริจาคโลหิตเพื่อจะได้เป็นโลหิตสำรองนะคะรองรับสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นโดยรองศาสตราจารย์นะคะแพทย์หญิงดุจใจชัยวานิสิริผู้อำนวยการศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติเปิดเผยว่าจากสถานการณ์การระบาดของไวรัส COVID-19 ที่เกิดขึ้นค่ะตอนนี้เริ่มส่งผลกระทบกับการบริจาคโลหิตภายในศูนย์แล้วนะคะรวมไปถึงหน่วยบริจาคโลหิตที่มีการออกให้บริการตามจุดต่างๆซึ่งจากเป้าหมายที่ต้องได้รับโลหิตวันละประมาณ 2,000 ถึง 2,500 ยูนิตกลับได้รับโลหิตลดลงเฉลี่ยวันละ 1,400 ยูนิตต่อเนื่อง 3 วันแล้วค่ะอีกทั้งหลายหน่วยงานที่ได้มีการนัดหมายล่วงหน้าในการจัดกิจกรรมรับบริจาคโลหิตก็มีการแจ้งยกเลิกนะคะเนื่องจากมีการเฝ้าระวังการเข้าพื้นที่เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดทำให้จำนวนการบริจาคโลหิตลดลงอย่างต่อเนื่องจนถึงขณะนี้ไม่ถึงวันละ 1,000 ยูนิตและอยู่ในภาวะโลหิตสำรองไม่เพียงพอที่จะจ่ายให้กับโรงพยาบาลต่างๆทั่วประเทศ ซึ่งหากสถานการณ์เป็นเช่นนี้ต่อไปเรื่อยๆนะคะเชื่อว่าจะส่งผลกระทบต่อผู้ป่วยที่จำเป็นต้องใช้โลหิตในการรักษาอย่างยิ่งดังนั้นทางศูนย์บริการโลหิตค่ะจึงขอ สร้างความมั่นใจนะคะให้กับพี่น้องประชาชนค่ะโดยสามารถบริจาคโลหิตได้นะคะณหน่วยบริการโลหิตหรือว่าที่สภากาชาดไทยทุกแห่งทั่วประเทศค่ะซึ่งตอนนี้ทางศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติค่ะก็พร้อมที่จะเปิดรับบริจาคนะคะซึ่งสำหรับภาคบริการโลหิตแห่งชาติทั้ง 13 แห่งทั่วประเทศคือที่จังหวัดลพบุรีชลบุรีราชบุรีนครราชสีมาขอนแก่นอุบลราชธานีนครสวรรค์พิษณุโลกเชียงใหม่นครศรีธรรมราชค่ะรวมถึงภูเก็ตและก็สงขลานะคะและก็งานบริการโลหิตสถานีกาชาดก็จะเปิดให้บริการรับบริจาคโลหิตอยู่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะ